สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตู้สาขา Ericsson-LG iPEC EMG 100 มาดูกันครับ
เบอร์อะไรวะ
ในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง
ผมมาพัดอะงานห้างหรือเปล่า โอนค่าบริการของห้างโอนเข้าห้างไม่ใช่บัญชีห้าง
เปิดมาก็จะเห็นแบบเข้าสายพอร์ตต่างๆ ปลั๊กสาย AC และก็ตู้ EMG 100 มีปลั๊กสาย AC ความยาวประมาณ 1.5 เมตร ปุ๊กและน็อตยึดตู้แถมฟิวส์มาให้ด้วย แบบเข้าสาย และตู้ EMG 100 1 ตู้ ด้านหลังก็จะมีพอร์ตต่อแบตเตอรี่สำรองไฟดับ สวิตช์ปิดเปิดตู้ รูปลั๊ก AC จุดต่อกาว ด้านหน้าก็จะมีพอร์ตแลน พอร์ต EXP พอร์ต delay ต่อมาก็จะเป็นพอร์ตสายนอก ต้องใส่การ์ดถึงจะใช้งานได้ ต่อมาก็จะเป็นพอร์ตสายในดิจิตอล 1 2 และพอร์ตสายในอนาล็อก 1-6 สามารถเพิ่มการ์ดสายในสายนอกได้ ประมาณนี้ครับตู้ Ericsson-LG EMG 100
เขามีใบวางบิลของเขาอะพี่
สวัสดีครับ